ขออนุญาต เสียงมันอยากบอกข้างหลัง เดี๋ยวมันก็เข้ามาครับน้องไม่ต้องไปหามันหรอก อ้าวไม่วีเองนะ เรียบร้อยซีซี ไม่วีด้วย เบิร์นมันเลยเพื่อน
นารูโตะซาสึเกะ
แย่แค่ไอ้เหี้ยไม่ยอม